กราบขอโอกาสค่ะ ตอนกลับไปเพียรที่บ้านนะคะหลวงตามันก็เห็น มันเห็นความเป็นตัวเราความรู้สึกก็เป็นตัวเรามันเกิดขึ้นมาจากความว่าง แล้วมันก็หายไป มันเริ่มเห็นชัดขึ้นนะคะไอ้ความรู้สึกว่าเป็นตัวเรา แต่แล้วก็เวลาอย่างเวลามีอารมณ์แรงๆแบบโกรธโมโหหงุดหงิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะหลงง่ายแต่ว่า สติมันจะทันเร็วขึ้นพอสติทันปุ๊บไอ้อารมณ์โกรธไอ้นั้นพวกนั้นมันก็ยังอยู่ค่ะแต่ว่ามันเหมือนกับว่า มันมีความว่างมากั้นระหว่างใจกับไอ้อารมณ์นั่นนะคะมันมาไม่ถึงใจ
มันเห็นความจริงอย่างนั้นแหละ เห็นความจริงงั้น แต่ผู้เห็นเนี่ย มันก็ยังเป็นสังขารเกิดดับอยู่นะ ผู้ที่เห็นความจริงแบบนั้นนะก็ไอ้ผู้เห็นเนี่ยในสัจธรรมความจริงทุกปัจจุบันนะ ผู้เห็นผู้รู้ผู้เข้าใจเนี่ยก็ยังเป็นสังขารปรุงแต่งอยู่ ไอ้เห็นว่าเป็นสังขารปรุงแต่งอย่าหลงไปยึดไอ้ว่าเราเป็นผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจ ก็ให้รู้เห็นเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยแต่ไม่มีคนยึด
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ มันก็ คือเข้าใจว่าอะไรที่เรารู้ ทุกอย่างเลยอะค่ะก็คือทุกอย่างก็คือเป็นสิ่งที่เกิดดับเป็นสังขารหมด
คือไม่ใช่ว่าสิ่งที่ถูกรู้อย่างเดียวได้เป็นสังขารเกิดดับยึดถือไม่ได้นะไอ้ที่เรารู้เรารู้เรารู้นี่แน่ไอ้นี่คือสังขารเกิดดับ
ค่ะ เพราะว่าไอ้ตัวเรารู้เนี่ยก็เป็นเงาของใจเหมือนกัน ค่ะ
นี่ก็เป็นสังขารเกิดดับไอ้ที่เรารู้เรารู้นี่ก็เป็นสังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับ
ค่ะ หลวงตาเมตตาชี้แนะอะไรเพิ่มเติมการบ้านกลับไปทำที่บ้าน
คือมันยังหลงเอาตัวเราไปกระทำเอาตัวเราไปรู้เอาตัวเราไปพยายาม เอาตัวเราไปทำความเข้าใจในปัจจุบันขณะเนี่ยมันถลำมีตัวเราถลำเข้าไป แล้วเราก็มีตัวเรายึดถือเป็นตัวเราถลำเข้าไปไปทำไปดิ้นรนไปค้นหาไปพยายาม แล้วเราก็ไปทำตามมันเลยโดยไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นอาการปรุงแต่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปแต่มียึดถือเป็นตัวตนของเราเนี่ยไปทำตามมันไปดูไปรู้ไปเห็นไปทำความเข้าใจไปค้น เพื่อจะไม่ให้ตัวเราเนี่ยติดไปกับอะไรอันนี้มันคือมันซ่อนอยู่เนี่ยอวิชชาความยึดถือเป็นอัตตาตัวตนมันซ่อนอยู่ในใจแล้วเราก็ไปเห็นแล้วว่ามันก็จะแสดงปฏิกิริยาอาการปรากฏขึ้นมาเป็นตัวเราไปดิ้นรนไปค้นหาไปพยายามไปมีกิเลสตัณหาต่อสิ่งใด หรือมีกิเลสตัณหาต่อ ความเป็นตัวเราที่อยากได้อะไร อยากได้อยากเอาอะไรอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอะไรอยากพ้นทุกข์อยากนิพพาน มันก็จะมีถ้าเราไม่เห็นตัวนี้ก็จะมีตัวเราไปมีกิเลสต่อรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเสียงธรรมอารมณ์แล้วเราพอมันมีแล้วเราก็ไม่อยากให้มันมีมันจะมีทั้งความอยากและความไม่อยากดังนั้นทั้งความอยากและความไม่อยากเนี่ยมันก็เบื้องหลังมันผลักดันออกมาจาก อัตตาตัวตน แล้วเราก็ไม่รู้เท่าทัน
มันไม่ทันไอตัวที่เรารู้ใช่ไหมคะมันไม่ทันไอตัวใน
ใช่ใช่ไม่ทันตัวในทุกปัจจุบันขณะคืออัตตาตัวตนที่มันเป็นผู้บงการ แล้วก็บงการ ให้ยึดถือเป็นตัวเราไปกระทำอะไร พอมียึดถือบงการเนี่ยเป็นตัวเราเสร็จมันก็บงการให้เรากระทำตามมาเลย
ค่ะ
แล้วเราก็ไปกระทำตามเป็นผู้บงการโดยไม่รู้ตัวเหมือนกับเรากลายเป็นผู้รับจ้าง โดยไม่รู้ตัวแล้วก็ผู้บงการผู้เสวยผลประโยชน์มันอยู่ข้างหลังเรา ที่มันคอยรับผลประโยชน์แล้วเราก็กลายเป็นทาส ของผู้บงการโดยไม่รู้ตัวแต่เรานึกว่าเราเป็นตัวของเราเองแต่ไม่ใช่ พอมีความเป็นตัวเราแต่ละขณะความจริงอ่ะมันผลักดันออกมาจากอวิชชา เป็นตัวบงการผลักดันเป็นตัวตน ไม่รู้เท่าทันแล้วสุดท้ายก็ไปทำตามอวิชชาคือบงการให้ไปทำอะไรก็ไปทำตามมัน เรานึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองแต่ไม่ใช่พอพิจารณาให้ดีอ่ะ มันบงการให้เราทำอะไรเราก็ทำตามมันคิดพูดกระทำ ดิ้นรนค้นหาพยายามดิ้นรนวิเคราะห์วิจัยวิกระเสือกกระสนพยายามรักษาใจพยายามจะไม่ให้มีกิเลสพยายามจะไม่ให้ยึดมันบงการให้เราทำอะไรเราทำตามมันหมดเลยเรานึกว่าเราเป็นอิสระแต่ที่จริงไม่ได้เป็นอิสระเป็นทาส
ค่ะ อืม มันเหมือนมันมีตัวเราที่พยายามจะไปปล่อยไปละไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มันไม่เห็น มันไม่ได้ให้มันเกิดเองดับเองแบบเป็นอิสระของมัน
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเราเหมือนกับความเป็นตัวเราเป็นอิสระจากทุกสิ่ง เป็นอิสระสิ่งตัวที่คือว่า ไม่มีตัวเรามีแต่สังขารเกิดเองดับเอง แล้วก็ไม่มีใครไปอะไรไม่มีใครต้องรักษาอะไรและไม่มีใครต้องหลงไปกับอะไร เหมือนกับทุกปัจจุบันขณะเนี่ยในใจมันก็เลยมีแต่ผ้าผืนนี้ มันเกิดเองดับเองในความไม่มีอะไรเกิดเองดับเองในความไม่มีอะไร ในความมีอะไรคือมีสังขารเกิดขึ้นกับในธรรมชาติที่ไม่มีอะไรมันเป็นอิสระต่อกันของมันโดยธรรมชาติไม่มีใครต้องไปแยก และไอ้ความมีและความไม่มีอะไรเนี่ยมันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันเลยจึงมีแต่สิ่งที่เกิดดับแล้วก็ความไม่เกิดดับไอ้ความไม่เกิดดับเนี่ยคือไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ใช่เราพยายามไปทำให้เราเนี่ยเป็นธรรมชาติไม่เกิดดับเป็นธรรมชาติไม่มีอะไร เพื่อให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากสังขาร ไอ้เราที่หลุดพ้นจากสังขารมันหลุดพ้นไม่ได้เพราะไอ้สังขารมันคือตัวเราที่เราปรุงเป็นสังขารขึ้นมาเป็นตัวเรา
ก็ให้เห็นทุกการกระทำที่มันเกิดขึ้น ว่าก็เป็นสังขาร
คือใหม่ๆมันก็เห็นอย่างนั้นแน่ แต่ตอนเป็นที่สุดไม่มีใครต้องไปเห็นอะไรหรอก ใจมันเป็นความไม่สังขารเป็นความสงบเย็นเป็นความดับร้อนสงบเย็น แต่ขันธ์ห้ายังไม่ตายก็ยัง ทำคิดพูดกระทำไปตามปกติ แต่ใจอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการคิดพูดกระทำอีกต่อไปแล้ว มันเป็นดับความดับเย็นเป็นความไม่มีอะไร นิโรธ นิพพานคือดับ เป็นความดับเป็นความเย็น ดับอะไรดับไฟราคะโทสะโมหะ มันดับหมดแล้วไงมันไม่มีตัวตนไป ดิ้นรนไปตาม ผู้บงการอีกแล้ว มันก็เลยไฟราคะโทสะโมหะมันดับหมด มันเลยเรียกว่าดับเย็นเพราะว่าไฟมันดับไฟราคะโทสะโมหะมันดับเย็น มันก็เลยเย็นใจมีแต่ความสงบร่มเย็น ส่วนขันธ์ห้าก็ยังใช้พูดคุยไปตามปกติยังใช้สอนธรรมแสดงธรรมไปตามปกติ แต่ใจเป็นความสงบร่มเย็นแต่แล้วพอปราศจากตัวตนยึดถือให้เป็นไฟราคะโทสะโมหะดังนั้นนิพพานเนี่ยท่านจึงกล่าวว่าคือความสิ้นราคะโทสะโมหะ หรือตัณหักขโยนิโรโทโหติคือตัณหาหักความดิ้นรนทะยานอยากหักดับสนิทถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากรากมันคืออวิชชาคือความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนก็นิชฌาโตปรินิพพิโตเป็นผู้ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ ดับไฟเล่าร้อนดับความปรุงแต่งยึดถือเป็นตัวตนดับกิเลสตัณหาดับสนิท ใจมันก็เย็นของมันเองคือกลายเป็นความสงบร่มเย็นเพราะไฟมันดับหมดแล้วไง ไม่ใช่ไฟป่าไฟไหม้ป่าหรือไฟสุมขอน แต่ไฟมันดับสนิทแล้วมันก็เย็นของมันเองเพราะไฟดับไม่ใช่เราเป็นคนพยายามไปดับไฟ แต่จิตใจมันสงบร่มเย็นเพราะไฟ มันดับไฟราคะไฟโทสะโมหะมันดับ มันดับเพราะสิ้นอัตตาตัวตนที่ยึดถือเป็นอัตตาตัวตนลงไปทำตามมัน มันก็เลยไม่มีไฟราคะโทสะโมหะ เมื่อไฟราคะโทสะโมหะดับปุ๊บใจมันก็เลยสงบร่มเย็นเพราะว่าไฟมันดับ แต่ไม่ใช่ว่าตัวเราไปพยายามดับไฟ เพราะถ้าเอาตัวเราไปพยายามดับไฟราคะโทสะโมหะในใจ มันจะกลายไอ้ไฟมันเกิดจากตัวเรานี่แน่ เพราะไฟที่เกิดขึ้นแต่ละขณะเนี่ยไฟราคะโทสะโมหะมันก็เกิดขึ้นจากความเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราในปัจจุบันขณะแต่ละขณะนั่นนะคือไปจุดไฟเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือเติมเชื้อไฟเอาน้ำมันสาดเข้าไปในไฟ ทำให้ไฟอ่ะมันลุกโชนขึ้นมาอีก เราไม่ต้องไปดับไฟ แต่ไม่เติมเชื้อไฟเข้าไปใหม่ เชื้อเก่ามันหมดเชื้อเก่าแล้วมันก็ดับไป การปฏิบัติเนี่ย ไม่ใช่อ่ะเราไปดับไฟที่ไหม้ ไม่ใช่ทำแบบเป็นนักผจญเพลิง คือพยายามไปดับไฟ เพราะล่ะถ้าทางธรรมเนี่ยทางโลกเนี่ยไฟไหม้มันต้องมีคนไปดับไฟ แต่ทางธรรมเนี่ยไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะในใจที่เผาจิตใจเราให้เราร้อนเนี่ย ถ้าเรามีตัวตนพยายามดับไฟเนี่ยเท่ากับเราเติมน้ำมันเข้าไปเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในไฟไฟมันยิ่งลุกเพิ่มขึ้นด้วยอัตตาตัวตนนี่ ที่พยายามอยากให้ไฟมันดับ เพราะว่าเมื่อมีตัวตนที่อยากให้ไฟมันดับมันเข้ากับเติมทุกขณะปัจจุบันนั้นก็มีเชื้อไฟเติมเข้าไปไฟมันก็ยิ่งลุกโชนแทนที่ไฟมันจะไหม้มอดลงไปเพราะว่าเชื้อเพลิงมันสิ้นหมดแล้วเชื้อเพลิงอ่ะมันหมดสิ้นแต่เรากลับ ไปอยากดับไฟด้วยใจอยากให้เรานิพพานอยากให้เราพ้นทุกข์มันเลยกลายเป็นทุกครั้งขณะที่เราอยากพ้นทุกข์อยากนิพพานมันก็กลับเติมเชื้อฟืนเข้าไปเรื่อยๆเราเลยปฏิบัติตรงกันข้าม กับความจะพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นนะท่านจึงกล่าวว่า พอนิพพานแล้วเนี่ยวิญญาณดับไปเหมือนดั่งเปลวไฟที่สิ้นเชื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีเชื้อใหม่เติมเข้าไปเชื้อเก่ามันดับหมดมันหมดเชื้อมันก็ดับหมด เราไปเพื่อไฟในใจมันเกิดขึ้นไม่ใช่ต้องพยายามไปดับไฟเหมือนกับว่าถ้าเป็นลังโลกเนี่ยไฟไหม้ป่ามันต้องมีนักผจญเพลิงไปพยายามดับไฟ แต่ทางธรรมมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นธรรมที่อยู่ในใจเราเนี่ยที่เป็น มันเกิดขึ้นราคะโทสะโมหะไฟราคะโทสะโมหะเนี่ย พระเจ้าตรัสราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนาราคะเป็นไฟโทสะเป็นไฟโมหะเป็นไฟเผาจิตใจให้รุ่มร้อน เมื่อไฟมันเกิดขึ้นในใจแต่ละขณะอย่าเติมเชื้อใหม่เข้าไป เติมเชื้อใหม่ก็คือกิเลสตัณหาด้วยตัวเราเนี่ยเป็นเอาวิชาตัณหาอุปาทานด้วยความยึดมั่นถือมั่นจะพยายามไปดับไฟหรือไม่อยากให้มันมีไฟเกิด หรือที่เกิดแล้วอยากให้มันดับไปเดี๋ยวนี้ไปพยายามดับมันเนี่ยเท่ากับความอยากในตัวเราทุกขณะปัจจุบันเนี่ยมันก็เติมเชื้อเข้าไปเติมเชื้อเข้าไปเติมเชื้อเข้าไปไฟมันจะมอดเริ่มจะมอดมันก็ไหม้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยความอยาก หรือความไม่อยากของตัวเรานี่แหละ เพราะว่าเมื่อมีความอยากหรือไม่อยากใครเราเป็นผู้อยากหรือไม่อยากก็ความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเนี่ยเป็นผู้อยากหรือไม่อยาก เมื่อมีตัวเราเนี่ยเป็นอยากหรือไม่อยากในปัจจุบันขณะมันก็เป็นอวิชชาตัณหาอุปาทาน ในวงจรปฏิจจสมุปบาทเนี่ยกิเลสตัณหาและความทุกข์ทั้งมวลและภพชาติทั้งมวลก็หมุนลิ่งลิ่งลิ่งอยู่ตลอดเวลาแทนที่มันจะดับมันกลับหมุนเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดไฟในใจแต่ละขณะเนี่ย ก็เห็นว่ามันมาจากยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนที่มีตัวเราที่มีความอยากหรือไม่อยาก แม้มีกิเลสขึ้นแต่ละขณะก็ปล่อยให้มันเนี่ยเป็นไฟไหม้ไม่เติมเชื้อใหม่เข้าไปเดี๋ยวมันก็ดับเอง ไม่เติมเชื้อใหม่เชื้อใหม่ก็คืออะไรก็คือกิเลสตัณหาใหม่นะที่จะเติมเข้าไป คืออยากให้มันดับให้ไฟในใจมันดับเดี๋ยวนี้ หรือเติมเชื้อใหม่เข้าไปคือมีตัวเราก็ผสมลงกับมัน มันก็เท่ากับเติมเชื้อใหม่ไปเรื่อยๆถ้าไม่มีอัตตาตัวตนของเราเนี่ยตัวใหม่เนี่ยเติมฟืนใหม่เข้าไป มันมีแต่ของเก่าคือจิตเก่าจิตดวงเก่าที่เป็นกิเลส ไม่เติมจิตดวงใหม่ที่เกิดขึ้นมาแต่ละขณะที่เกิดมารู้เนี่ยไม่มีอัตตาตัวตนเติมเข้าไป จิตดวงใหม่ลักตั้งแต่นั้นไปก็ไม่มีไฟไม่มีไฟราคะโทสะโมหะไม่มีอวิชชาตัณหาอุปทานอีกต่อไป มันก็มีกิเลสตัณหาเฉพาะจิตดวงใหม่ แล้วไอ้จิตดวงใหม่ที่เกิดเนี่ยมันก็เหลือแต่ จิตที่เป็นสังขารบริสุทธิ์สังขารขันธ์ห้าบริสุทธิ์ พุทธเจ้าพระอรหันตสาวก พระปัจเจกพุทธเจ้า สิ้นอวิชชาแล้วสิ้นอวิชชาตัณหาอุปทานแล้วสิ้นยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนสิ้นไฟราคะโทสะโมหะแล้ว แต่ขันธ์ห้าของพระองค์ยังไม่ดับยังไม่ปรินิพพาน ดับขันธ์ปรินิพพาน ก็ ยังมีขันธ์ห้าอยู่ แต่ขันธ์ห้าของพระองค์เนี่ยไม่ได้เกิดก่อเป็นไฟอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ มันไม่มีใครที่จะต้องไปทำอะไรกับอะไร
ธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนั้นแหละไม่มีใครต้องไปทำอะไรไปเป็นอะไร มันมีอะไรเกิดขึ้นมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ ก็คือมีแต่สังขารเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ผู้ใดเห็นสัจธรรมความจริงนี้ด้วยใจไม่ใช่มโนเอาก็บรรลุตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ที่ โกณฑัญญะ รู้แจ้งขึ้นมาว่ายังกิจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ธรรมชาติมีแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้ารู้ได้พยานตัดเลยว่าอัญญาโกสิวัตโพโกณฑัญโย อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยโกณฑัญญะรู้แจ้งแล้วหนอโกณฑัญญะรู้แจ้งแล้วหนอ สังขารแม้แต่จะเป็นสังขารกิเลส และสังขารความทุกข์ใดๆปล่อยให้มันเป็นเชื้อเก่าของจิตดวงเดิม แต่จิตดวงใหม่ ไม่ ได้มีตัวตนที่เข้าไปยุ่งวุ่นวายด้วยความอยากและความไม่อยากอีกแล้ว จิตดวงใหม่จึงบริสุทธิ์ทุกดวงบริสุทธิ์อะไรก็คือเป็นสังขารของขันธ์ห้าที่บริสุทธิ์คือไม่มีอวิชชาตัณหาอุปทาน สังขารของจิตดวงเดิมที่เป็นอวิชชาตัณหาอุปทานที่เป็นกิเลสตัณหาเนี่ย มันก็เป็นจิตแต่ละดวงที่ดับไปเกิดดับเกิดดับเพราะจิตมันเกิดดับทีละดวงทีละดวงละดวงเกิดดับเร็วมากแต่จิตที่เกิดดับทุกดวงในก่อนหน้านั้นนะมันเป็นจิตอวิชชาตัณหาอุปทานทุกดวง เมื่อสิ้นอวิชชาตัณหาอุปทานแล้วไอ้จึงมีจิตเกิดใหม่เกิดใหม่เกิดดับเกิดดับอยู่แต่จิตดวงใหม่ที่เกิดดับเนี่ยมันเป็น จิตที่เป็นจิตที่ปรุงแต่งในขันธ์ห้า ที่ไม่เป็นอวิชชาตัณหาอุปทานในปฏิจจสมุปบาทไม่เป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาทแต่เป็นสังขารที่เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในขันธ์ห้า ซึ่งพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกแม้แต่ตรัสรู้แล้วก็ยังมีจิตที่เป็นขันธ์ห้าเกิดดับอยู่จนกว่าจะสิ้นอายุขัยขันธ์ห้าดับหมด สังขารที่เป็นสังขารที่เป็นขันธ์ห้าเป็นอาการของขันธ์ห้าบริสุทธิ์ ดับหมดแล้วก็เหลือแต่ความรู้แจ้งว่า สิ้นตัวตนแล้วสิ้นสังขารหมดแล้วทั้งสังขารในปฏิจจสมุปบาทคือสิ้นที่ก่อเกิดกิเลสตัณหาและความทุกข์เดือดร้อนเนี่ยมันหมดไปก่อนหน้าแล้ว ตอนนี้มันดับขันธ์ห้าไปด้วยดับสังขารในขันธ์ห้าไปด้วยคือดับทั้งกิเลสและดับทั้งขันธ์ห้าด้วยสังขารของขันธ์ห้าด้วยเรียกว่าดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ ความรู้แจ้งอันเนี้ยมันรู้แจ้งจนถึง ตลอดกาลเลยจนถึงดับขันธ์ห้าแล้วขันธ์ห้าดับไปหมดเรียบร้อยแล้วความรู้แจ้งนี้ก็ยังรู้แจ้งอย่างนี้ตลอดไปอยากเป็นอมตะ ไม่ไปสิงอยู่ในร่างใดๆต่อไปแล้ว มีอะไรไม่ชัดเจนทวนสิทบทวนมาสิ หรือชัดเจนยังไงทบทวนมาหน่อย ให้ถึงใจ
ก็ปล่อยให้ สังขารเขาแบบ เกิดเองดับเองอะค่ะ คือแค่เห็นมันจากใจ ไม่มีใครไปอยากหรือไม่อยากให้มัน ให้มันเปลี่ยนแปลงจากที่มันเป็นอยู่อะค่ะ ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้น มันจะเกิดก็ให้มันเกิดมันจะดับก็ให้มันดับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆใจมันก็สงบร่มเย็น แต่ไม่ใช่เราเป็นคนไปทำให้จิตใจสงบร่มเย็น เพราะมันสิ้นเชื้อ มันสิ้นเชื้อแล้ว ตัณหักขโยนิโรโทโหติ มันถอนตัณหาขึ้นในกระทั่งรากรากมันคืออวิชชา ความดิ้นรนทะยานอยากมีอวิชชาคือยึดมั่นถือมั่นด้วยความไม่รู้เป็นตัวเราของเราผลักดันออกมา ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากก็คือ ถอนอวิชชาคือความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตน ตัวเราที่ดิ้นรนทะยานด้วยความอยากและความไม่อยากก็ดับหมดสิ้น เรียกว่าเป็นนิจฉาโตวินิพพุตโตเป็นผู้ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ ใจมันก็เลย สงบร่มเย็นเพราะว่ามันสิ้นความปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่น ไฟราคะโทสะโมหะก็ดับหมดมันจึงเป็นความดับเย็น
เวลามันสงบอะค่ะ ที่มันสงบเย็นน่ะ หนูไม่รู้ว่ามันสงบของมันเองหรือว่าเราไปทำแต่ว่า เท่าที่ผ่านมาก็เข้าใจว่ามันสงบของมันเองเราไม่ได้ไปทำอะค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยที่เรา เข้าใจและเห็นว่ามันสงบเย็นของมันเองโดยไม่ได้ไปทำให้มันสงบเย็นเนี่ย เรารู้เห็นอย่างไรในใจเราแล้วมันถึงสงบเย็นได้ตัวมันเองเพราะว่าความสงบเย็นมันต้องเกิดของมันเองเป็นของมันเองไม่ใช่เราไปทำให้มันเป็นเรารู้เห็นยังไงแต่อธิบายให้เข้าใจตรงเนี้ย เรารู้เห็นจริงๆยังไงจากใจเรา
ความสงบมันเกิดเองจากการที่เราให้ปล่อยให้ สังขารมันเกิดเองดับเองแบบ ไม่ได้ไปทำอะไรกับมันค่ะแค่เห็นว่าทุกอย่างมันก็คือสังขารมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา คือมันไม่ได้ไปจับที่อาการหรือความรู้สึกว่าเราจะต้องว่างหรือเราจะต้องสงบมันเห็นแต่ไอ้ความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาค่ะว่ามันเป็นสังขารมันไม่มีตัวเราอยู่ในนั้นเลยความรู้สึกที่เป็นตัวเราที่มันขึ้นมามันก็เป็นสังขารมันก็ไม่ใช่ตัวเราจริงๆ คือเห็นว่าทุกอย่างก็เป็นแค่สังขารอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็สงบเอง
สาธุชัดเจนชัดเจน
หลวงตาคะแล้วเวลาแบบว่าเวลาใจมันเต้นมากๆบางทีจนมันปวดจนมันเจ็บหัวใจหรืออันนี้ก็ปล่อยมันไปไม่ต้องไปสนใจ
ก็มันก็ปล่อยมันเป็นสังขารเกิดเองดับเอง บางทีมัน ตอนที่มัน บางทีมัน ยังไงนะ ที่มัน เขาเรียกว่าสิ้นอวิชชาถอนตัณหาก็ได้กันทั้งรากอ่ะสิ้นอวิชชา มัน ที่มันแปรปรวน ธาตุขันธ์มันแปรปรวนมันผูกกันมาด้วยอวิชชา ธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุมันผูกกันมาด้วยอวิชชาที่ทำให้เกิดขันธ์ห้ามาอีตอนที่มันจะสิ้นมันตอนที่มันสิ้นอวิชชา ธาตุขันธ์มันแปรปรวน มันบางทีมันยากที่จะทนได้มันทรมานแสนสาหัส มันเหมือนกับอะไรไม่รู้มันปั่นป่วนไปหมดบางทีท้องเดิน โดยไม่ทราบสาเหตุ จะหมดแรงบางทีมันก็ มันเหมือนบิดไปทั้งตัว มันเหมือนถูกอะไรจับบิดที่มีอำนาจมหาศาลจับบิดหมดในตัวเรา ที่มันก็ได้ แต่อดทนมันอย่างเงี้ยอดทนให้มันต่อเนื่องสักพักใหญ่ๆมันก็จบลง มันเหมือนกับอะไรฉีกกระชาก ลากออกเป็นชิ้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 น มันก็บางทีก็ทรมานน่าดูเหมือนกันนะ แต่สักพักใหญ่อะ มันจะค่อยสงบ คล้ายๆกับว่า เหมือนกับคนจะตายอะธาตุขันธ์แตก ไฟธาตุแตกเขาเรียกไฟธาตุแตก มันก็ทรมานดิ้นรนกระเสือกกระสนแต่ตอนนั้นคือตายจากโลก คือไฟธาตุแตก พอไฟธาตุแตกเนี่ยคนจะตายก็จะกระเสือกกระสนดิ้นรนด้วยความทุกข์ทรมานเพราะไฟธาตุมันแตก มันก็จะไฟธาตุแตกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึง ก่อนที่จะตาย พอไฟธาตุแตกหมดแล้วเนี่ยจะเหลือเวลาประมาณสัก5 นาที 10 นาทีที่เหลือเนี่ย คนไข้ก็จะไม่รู้สึกเจ็บปวดแล้ว ทุกข์ทรมานแล้ว คือร่างกายไม่ตอบสนองต่อความรู้สึกต่อการรักษาต่อความรู้สึกอีกแล้ว ขณะนั้นถ้าคนที่ฝึกมาดีแล้วเนี่ยที่เขาเหลือแต่ธรรมชาติรู้ที่สิ้น ถอนตัณหาขึ้นได้กับทั้งรากแล้ว สิ้นอวิชชาเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีความหวั่นไหวอะไรเลยก็รู้ว่า สังขาร ที่ลมหายใจที่เป็นเครื่องปรุงแต่งร่างกายปรุงแต่งชีวิตให้มีอยู่ได้จะดับแล้ว แล้วก็ความคิดปรุงแต่งที่เป็นเครื่องปรุงแต่งจิต ไม่ว่าจะเป็นเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยที่เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตให้มีชีวิตอยู่ได้จะดับแล้ว กำลังจะดับแล้วมันจะห่างออกไปเรื่อยๆ แต่ส่วนใหญ่บางคนเขาก็เห็นเป็นแสงสว่าง เหมือนกับมันเล็กลงเล็กลงเห็นเป็นแสงสีมันค่อยๆเล็กลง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 หลีลงไปเรื่อยๆเขาก็รู้ว่ามันพล่ามัวแล้วหลีลงไปเรื่อยๆรู้ว่าชีวิตมันจะดับแล้ว แต่ตอนหลวงตาเป็นนะมันเคยเป็นที่มันจะตายเนี่ยมัน ไอ้ ร่างกายธาตุขันธ์เนี่ยมันเริ่มแตกแปรปรวน แล้วก็ไอ้ จิตเนี่ยมันเหมือนไอ้แต่ละดวงที่เกิดขึ้นน่ะ ไอ้ดวงแรกๆที่ยังไม่ตายมันยังเหมือนว่ามันเกิดดับอยู่ในตัวความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันเหมือนเกิดดับอยู่ในตัว พอดวงถัดไปถัดไปที่ใกล้จะตายจริงๆมันจะห่างออกไป ห่างตัวออกไปเกิดดวงที่สองก็ห่างไปเรื่อยเกิดดวงที่สามก็ห่างไปเรื่อยเกิดดวงที่สี่ก็ห่างไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันห่างไปลับฟ้าแล้วก็รู้แก่ใจเลยว่า จิตดวงสุดท้ายจะดับแล้ว แต่มันไม่ได้มีความหวั่นไหวไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไร มันรู้ว่าสังขารทั้งหมดจะดับแล้ว สังขารทั้งหมดจะดับแล้ว มันรู้แก่ใจโดยไม่ต้องท่องคือมันรู้เลยว่าตอนนี้ใกล้ถึงแก่ความตายแล้วเรียกว่าความจริงไม่มีใครตายมีแต่ขันธ์แตกดับ คนผู้ตายไม่มีผู้เกิดผู้ตายไม่มีรู้แจ้งอยู่เป็นอมตะ แต่ไม่มีตัวตนแต่ความเป็นตัวตนมันได้ตายตั้งแต่ก่อนที่จะ ขันธ์ห้าจะดับแล้ว ผู้ที่สิ้นตัวตนไปซึ่งจะถือเป็นตัวตนไปแม้แต่ขันธ์ห้ายังไม่ดับอันนั้นเขาเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานนิพพานไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็พอขันธ์ห้าดับ เรียกว่าดับทั้งกิเลสและดับทั้งขันธ์เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานคือดับเศษของกรรมที่เหลือที่ต้องทุกข์กับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานของขันธ์ห้าที่เป็นเศษของกรรมที่เหลือที่เป็นส่วนน้อยเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน ก็ดับเป็นครั้งสุดท้าย สังขารก็ดับหมดเหลือแต่ความไม่มีอะไรที่มีความรู้คู่ธรรมชาติ เป็นอมตะตลอดกาลโดยไม่มีตัวตนของผู้รู้ เพราะฉะนั้นมันก็ เวลาพอมันในก็เรียกว่า สิ้นขันธ์ห้าจริงๆอ่ะมันก็ธาตุขันธ์มันไฟธาตุขันธ์มันแปรปรวนแตกดับ แต่ตอนสิ้น กิเลสตัณหาเนี่ยสิ้นกิเลสตัณหาขณะที่เป็นสอุปาทิเสสนิพพานเนี่ยมันก็เหมือนไฟธาตุแตกดับเหมือนกัน แต่นั่นน่ะมันตอนตายเนี่ยมันไฟธาตุของขันธ์ห้าแตกดับ แต่เนี่ยความยึดถือที่มาสร้างเป็นตัวตนในใจเราเนี่ยมันแตกดับ คือมันแตกดับในส่วนที่เป็นต้นกำเนิดของขันธ์ห้า ที่ยึดเป็นตัวตน มากับวิญญาณดั้งเดิมที่มาเข้ารวมกับดินน้ำลมไฟแล้วเป็นขันธ์ห้าเป็นรูปร่างกายหยาบขึ้นมา เรียกว่าถอยกลับไปยึดที่ จุดกำเนิดจุดตั้งต้น ของความยึดถือเป็นตัวเป็นตนมันเลย ไอ้ความแปรปรวนมันระเบิดแตกออกจากข้างในอ่ะมันเลยปั่นป่วน แต่ตอนนี้ขันธ์ห้าดับเนี่ยมันไอ้ความปั่นป่วนข้างในมันแตกไปหมดแล้วไง เพราะว่ามันแตกมาตั้งแต่สอุปาทิเสสนิพพานพออนุปาทิเสสนิพพานน่ะมันไฟธาตุแตกเฉพาะส่วนที่เป็นของหยาบ กายหยาบกายเนื้อหยาบ มันจึงบางทีก็ต้องอดทนกับมัน สักพักหนึ่งมันก็โลกธาตุมันก็จะสงัดไปทั้งโลกธาตุทั้งภายในและภายนอกเหมือนกับภายในร่างกายจิตใจและ ในจักรวาลนี้ไม่มีอะไรเคลื่อนที่ไม่มีอะไรหมุนไม่มีอะไรเคลื่อนที่ไม่มีอะไรกระเพื่อม มันเงียบ กิ๊บ สงัด เงียบไปทั้งโลกธาตุ ทั้งภายในและภายนอก จนยากที่จะทนทานได้มันบีบมีอะไรบีบคั้นมากเลยหัวใจมันเต้นเหมือนกับมันจะกระเด็นออกมานอกตัว มันยากที่จะทนทานได้แต่ก็ต้องอดทนอยู่นั่นแหละ รับรู้มันอยู่รับรู้มันอยู่อย่างนั้นแหละรับรู้มันโดยไม่ได้หวั่นไหวอะไร สักพักใหญ่ๆนั่นแหละโลกธาตุมันก็สงัดของมัน ภายในก็สงัดไม่เจ็บปวดไม่ทุกข์ทรมานอะไรอีก แล้วก็โลกธาตุมันก็ระเบิดจริงๆ นั่นคือเหมือนกับว่าถ้าเป็นตอนดับขันธ์นิพพานก็ โลกธาตุคือขันธ์ธาตุระเบิดจริงๆแตกดับจริงๆอันนี้มันระเบิดความยึดถือเป็นตัวตนข้างในไอ้ที่เป็นกายโปร่งแสงซ้อนอยู่ในตัวกายเนื้อเนี่ย มันระเบิดแตกทำลายไป คือมันตายก่อนเรียกว่าตายก่อนตายคือไอ้กายโปร่งแสงตัวไหนที่จะถูก ยมทูตเขาลากเอาไป ตอนตายเป็นตัวตนมันตายไปซะก่อนแล้วพอตายแล้วเลยไม่มีตัวตนออกจากร่าง พอขันธ์ห้าดับตอนอนุปาทิเสสนิพพานมันจึงไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนกระเด็นออกจากร่างอีก ก็เต็มอิ่มเนาะ เต็มอิ่มในธรรม ใครไม่ชัดเจนก็มาอีก มาอีกมาอีกไม่ชัดเจนก็มาอีกมาอีก เพียรให้มาก เพียรให้มาก เพราะว่า เวลาไม่คอยท่า ภัยพิบัติในธาตุขันธ์ของเราก็กำลังจะแตกดับกัน ภัยพิบัติของโลกของธรรมชาติก็กำลังเกิดขึ้นพร้อมกันดินน้ำลมไฟอากาศวิปริตแปรปรวนสงครามก็จะรบราฆ่าฟันกัน กัมมันตภาพรังสีก็จะฟุ้งไปหมด อยู่ยากอยู่ได้ยากทนได้ยาก ต้องรีบนิพพานไปเสีย เอวังก็มีด้วยประการฉนี้